หิวแล้วเหรอ ถึงเห่าเรียกอ่ะ
อืม ชาติที่แล้วฉันก็ไม่น่าบนแปลกๆเลย
คูกา กินดีๆสิ เกิดเป็นชิบะแท้ๆ กินตะกาตะกามจัง
นี่คือเจ้าของฉัน นุ่น แม่ค้าขนมหวานที่ใจดีกับทุกคน แต่ขี้บ่นไปหน่อย
อยู่นิ่งๆ จะใส่เสื้อผ้าให้
ไม่เอาไม่ใส่ ไม่ชอบลายนี้
เอา อาบน้ำก่อน ดูซิไปเล่นมาสกปรกไหมเนี่ย
โอ้ยมันก็สะอาดแล้วเนี่ย จะอาบอะไรนักหนาน้ำมันเย็น
โห กินหมดไวจังอะ แต่ไม่ต้องกินเยอะหรอก แค่นี้ก็อ้วนแล้ว
อ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอ เทอีกแค่นี้ไม่พอหรอก นุ่น นุ่น นุ่นเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ขอให้มีปาฏิหาริย์สักทีเถอะ ท่านครับ ขอให้ผมได้เงินก้อนใหญ่ภายใน6 เดือนทีเถอะ ถ้าผมได้นะ ชาติหน้าจะให้ผมเกิดเป็นหมาผมก็ยอม ฮัลโหล มีอะไร
ไอ้กัน หุ้นที่แกลงไว้กำลังพุ่งกระฉูดเลยนะเว้ย แกกำลังจะรวยแล้วรู้ตัวปะเนี่ย
เฮ้ย จริงเหรอวะ เฮ้ย รวยแล้วเว้ย <laughs> วู้
มีอะไรจะพูดก่อนไปเกิดไหม
ฮะฉันตายแล้วเหรอ ตายยังไงอ่ะแล้วใครทำ
โอ้ย ก็ใช้เงินเพลินไง เมาลดความจบนะขี้เกียจพูดเยอะ
ฮะ แล้วคำอธิษฐานของผมจะไม่เป็นจริงใช่ไหมครับ
คำอธิษฐานอะมันแคนเซิลไม่ได้นะ แถมนายก็ได้รับพรไปแล้วด้วย ท่านครับ ขอให้ได้เงินก้อนใหญ่ภายใน6 เดือน ถ้าได้จริง ชาติหน้า จะยอมเกิดเป็นหมา
ไม่นะท่านผมยัง
หนูมาจากไหนเนี่ย
อู้ น่ารักแท้
หมาใครละเนี่ยไม่มีปลอกคอซะด้วย
เอ้านุ่นเลี้ยงหมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ไม่ได้เลี้ยงหมาใครก็ไม่รู้มันหลงมา
หืมหล่อซะด้วย
แน่นอน แต่แกอย่าจับเยอะได้ไหม ฉันจะให้คนสวยจับ เกิดเป็นหมาก็ดีเหมือนกันนะเว้ย
น่ารักเนาะว่าไหม
รับเลี้ยงไว้เลยสินุ่นอยู่เป็นเพื่อนกันอ่ะจะได้ไม่เหงา
รับเลย รับเลย กันจะอยู่กับนุ่น
ก็ได้ แม่คะ วันนี้นุ่นขายได้350 บาทเอง แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะ นุ่นต้องอยู่ให้ได้
เปิดร้านแต่เช้าเลยนะนุ่น
ค่ะเอากี่ถ้วยดีคะ
วันนี้ขอสองนะ ชีวิตนุ่นอะดูเหนื่อยเหนื่อยเนาะ ตอนมีคนมาจีบก็ไม่ยอมคบไป อย่างน้อยก็มีใครสักคนให้พึ่งพา การศึกษานุ่นก็แค่เนี้ยจะเลือกอะไรนักหนา ไอ้หมาบ้า แกฉี่ใส่ฉันทำไม
ฉันขอโทษแทนคูก้าด้วยนะคะป้า
โอ๊ยมีกงไม่กินมาแล้ว
นี่แค่เตือนนะ ถ้ายังพูดมากอีก รอบหน้าจะไม่ใช่แค่ฉี่ด้วย จะกัดให้ดู
คูก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะหนูจะเป็นหมานิสัยเสียไม่ได้
โอ้ย ถ้าเป็นคนน่ะ ป่านนี้ลุกไปด่าให้แล้ว
นี่ วันนี้อย่าไปฉี่ใส่รองเท้าใครเขาอีกนะ รู้ปะเนี่ย
เฮ้ย นี่ลูกยายหยกใช่ปะ
ใช่ค่ะ แต่แม่ฉันเสียไปนานแล้ว มีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่คือสัญญากู้ ที่แม่แกกู้ให้กับฉัน ผ่านมาก็นานแล้ว ไม่เคยคืนเลยสักบาท
ฉันนึกว่าแม่จ่ายหมดแล้ว ตอนที่แม่จากไปเขาก็ไม่ได้พูดอะไรไว้เลย
ไม่รู้อะแม่เธอจะเป็นยังไงฉันไม่ได้สน แต่นี่มันยังอยู่
ตอนนี้ฉันไม่มีเงินเลยจริงๆ ขอเวลาหน่อยได้ไหม
ไม่ได้เว้ย ยังไงก็ต้องให้วันนี้ เฮ้ย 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 ไอหมาบ้า ปล่อยด้วย เฮ้ย ปล่อยปล่อยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ครูก้า อย่าทำแบบนั้นลูก อย่าไปกัดเขา
ปล่อยดิว่าไอหมาบ้า
ครูก้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฉันให้เวลาอีกแค่เดือนเดียวนะถ้ายังไม่มีอ่ะ เดี๋ยวฉันมาอีก
อืม แกเนี่ยน่าจะเกิดเป็นหมาแทนฉันนะ
ขอบใจนะครูก้า ถ้าไม่มีครูก้า ฉันแย่แน่เลย
นุ่น เป็นยังไงบ้าง ได้ยินว่ามีนักเลงมาก่อกวนที่ร้านเหรอ
นุ่นก็ตกใจนิดหน่อยค่ะ แต่โชคดีที่มีครูก้าช่วยไว้
คูก้านี่มันหมาดีจริงๆ คอยช่วยปกป้องเราด้วย
สงสารนุ่นจัง พระเจ้านี่ก็ใจร้ายเนาะ ให้เกิดเป็นหมายังต้องมาเป็นหมาของคนมีหนี้อีก
ถ้าครูก้าพูดได้คงจะด่าแทนหนูไปแล้วอะค่ะ
ฉันน่ะอยากช่วยเธอนะ
ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะ
ครูก้า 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 กลับบ้านเถอะนะลูก ทั้งชีวิต ทั้งร้าน ทั้งหนี้ แม้แต่ครูก้ายังหายไปจากฉันอีก ขอโทษนะ ที่ฉันดูแลใครไม่ได้เลย แม้แต่แก ครูก้า
ท่านครับ ผมยอมเกิดเป็นหมาอีกรอบก็ได้ แต่ขอให้ท่านช่วยให้นุ่นได้ใช้ชีวิตที่ดีสักทีได้ไหม ผมไม่อยากเห็นนุ่นทุกข์ใจอีกแล้ว
ครูก้า ต่อให้ฉันจะไม่ไหวยังไง ฉันก็จะดูแลแกอย่างดี อย่าทิ้งฉันไปอีกคนนะ ป้านงนุ่นถูกรางวัลที่หนึ่ง
จริงเหรอนุ่น
ใช่ค่ะ
ดีใจด้วยนะ ครูก้าแกจะเป็นหมาคุณหนูแล้ว
ครูก้า ครูก้า ครูก้าเป็นอะไรอ่ะ ครูก้า
กลับมายืนสองขาอีกครั้ง ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย
พร้อมไปเกิดใหม่หรือยัง
หมาก็อายุไม่ยืนเท่าไหร่ อย่างมากก็แค่10 กว่าปี แค่เนี้ยทนไหวอยู่แหละ นี่ฉันเป็นหมาแต่มาเกิดในท้องคนได้ไงเนี่ย จบแบบหนังไซไฟยังไงวะ
ได้เกิดเป็นคนแล้วอ่ะก็อย่าติดหนี้บัตรเครดิตอีกล่ะ จะได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นหมาอีกรอบ
ฮะ ผมได้เกิดเป็นคนแล้วเหรอ Yes ต่อไปนี้ผมจะจ่ายสดอย่างเดียวไม่ใช้บัตรเครดิตแล้วครับ
โอ๊ย
เฮ้ยเธอเป็นไรอ่ะ
ลูกดิ้นแรงมากเลยอะเธอ
สงสัยดีใจที่จะได้ออกมาเจอพ่อกับแม่ ออกมาก็ไม่ดื้อไม่สนกับพ่อแม่นะ
รับทราบครับ